ตอนนี้เป็นลูกกลิ้งกำจัดขน ขนแมวขนหมาทุกคน บ้านไหนมีสัตว์เลี้ยงนะคะ พี่ก็เลยสั่งมา ตัวนี้เป็นลูกกลิ้งที่ ใช้ง่ายสะดวกมากเลยทุกคนก็แค่ดึงพลาสติกตรงนี้ออกนะ ตัวนี้ค่ะ ก่อนใช้ก็ดึงออก นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เอามาถูตามเสื้อผ้าของเรา เวลามีน้องแมวน้องหมามาเล่นกับเรา แล้วเขาชอบมานัวเนียคลอเคลีย นัวเนียคลอเคลียเราใช่ไหมคะ ขนก็จะติดตามเสื้อผ้าเรา เราก็ใช้ลูกกลิ้งตัวนี้กลิ้งเก็บขนนะคะ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะ นี่ค่ะ เห็นขนไหม เราก็ใช้ตัวนี้กลิ้งเลย เนี่ยค่ะ กลิ้งเก็บขนแบบนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ย ขนน้องก็จะไม่อยู่แล้ว เนี่ยหายไปเลยทุกคน ง่ายมากๆ ขนน้องก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้ากลิ้งเยอะๆนะคะทุกคน เราก็แค่นำตัวนี้ไปล้างน้ำแค่นั้นเอง แล้วลูกกลิ้งตัวนี้ล้างน้ำเสร็จเราก็เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้เลย เนี่ยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ประหยัดงบนะทุกคน บ้านไหนมีน้องแมวน้องหมานะอย่าลืมนะ เราก็เก็บไว้แบบเดิม อย่างนี้ได้เลย ง่ายมากๆ สะดวกใช้ด้วยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ถ้าเก็บใส่กล่องไว้ใช้งานครั้งต่อไปได้เลยค่ะ ใครสนใจจิ้มได้เลยในตะกร้านะคะ พี่แปะพิกัดไว้ให้แล้วค่ะ ลูกกลิ้งกำจัดขนแมวขนหมา